สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ ก็วันนี้ไปเกาะติดที่ความเคลื่อนไหวนะฮะ การเตรียมทีมฟุตซอลชายลุยศึกซีเกมส์ 2021 ครับ ที่ประเทศ Vietnam นะฮะ ล่าสุดเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีการประกาศรายชื่อนะฮะ 16 นักเตะของฟุตซอลทีมชาติไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของทางบิ๊กป๋อมนะฮะ อดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะครับ อุปนายกและประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดนะฮะ พร้อมด้วยสุทินบัวตูมครับในฐานะผู้จัดการทีม โดยมีคาร์ลอสเซซ่าครับรับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอน ก่อนจะไปอัปเดตรายชื่อกันนะฮะ 16 คนของทีมชาติไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางคาร์ลอสเซซ่าเนี่ยเป็นโค้ชที่เข้ามาใหม่ก็จริงครับ แต่สามารถปรับตัวนะฮะ รวมถึงนำรูปแบบการฝึกซ้อมและเทคนิคการเล่นแท็กติกต่างๆ มาใช้กับทีมชาติไทยได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็พาทีมชาติไทยเนี่ยล่าสุดก็คว้าแชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนได้สำเร็จนะครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสไปไลฟ์สดบรรยากาศหน้าสนามแข่งขันด้วยนะครับ ซึ่งท่านใดหากจะต้องการชมบรรยากาศหน้าสนามแข่งขันที่ผมไปไลฟ์สดรอบชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยก็ติดตามชมได้ทางแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้นะครับ ผมก็ไปไลฟ์ไว้แล้วก็บันทึกไว้ในแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้นะฮะ มาต่อกันที่รายชื่อครับ 16 นักเตะฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้ครับ ผู้รักษาประตูครับคทาวุฒิหานคำพานะฮะ ภานุรัตน์โอลานครับ นักเตะตัวรับครับกฤษดาวงแก้วครับ กัปตันทีมนะฮะ หรือกัปตันช้างนะครับ ก็ติดโผแน่นอนครับ เพราะว่าในรายการชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมารวมถึงรายการที่ผ่านมาของไทยอ่ะกฤษดาวงแก้วเนี่ยจะเป็นแกนหลักของทีม แล้วก็เป็นแกนหลักประคองให้กับรุ่นน้องได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะครับ มีรณชัยจูงวงสุขครับสลาวุธพลาพฤกษ์ชาวลาศรีอาวุธครับ ตำแหน่งริมเส้นครับ กิตอรันสัญญาลักษณ์ สุปกรณ์บวรรัชดากุล เทิดศักดิ์เจริญพงศ์ปานัทกิติพานุวงศ์ธนพลมณีเพชร อภิวัฒน์แจ่มเจริญ ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะฮะพีรพัฒน์แก้ววิไล อัสดาวุฒิแจ้งคด มูฮัมหมัดอุตมานมุสซาครับ ธนาทิพย์แสงสังนะครับ ทางมูฮัมหมัดอุตมานมุสซาเนี่ยก็ได้รางวัลดาวซันโวในชิงแชมป์อาเซียนด้วยนะครับ ก็ถือว่าไปฝึกซ้อมที่สเปนมาแล้วก็กลับมาเล่นให้ไทยเนี่ยก็ถือว่ามีบทบาทและนำประสบการณ์จากสเปน มาพัฒนาวงการฟุตซอลไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับมูฮัมหมัดอุตมานมุสซานะฮะโดยการแข่งขันในรายการนี้นะครับทีมชาติไทยนะครับก็จะแข่งขันที่สนามฮานามสเตเดียมนะครับรูปแบบการแข่งขันก็จะเป็นการแข่งขันแบบพบกันหมดนะฮะโดยจะหาทีมที่มีคะแนนมากที่สุดนะครับคว้าเหรียญทองไปครองนะครับส่วนอันดับ 2 ก็ได้เหรียญเงินและอันดับ 3 ได้เหรียญทองแดงนะครับโปรแกรมฟุตซอลทีมชาติไทยในซีเกมนะครับครั้งนี้นะฮะก็มีวันที่ 11 พฤษภาคมครับมาเลเซียพบทีมชาติไทยนะฮะเวลา 13 นาฬิกานะครับวันที่ 16 พฤษภาคมครับไทยพบเมียนมาเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 18 พฤษภาคมครับ อินโดนีเซียพบไทยเวลา 13 นาฬิกา วันที่ 20 พฤษภาคม ไทยพบ Vietnam เวลา 16 นาฬิกานะครับ ซึ่งก็แฟนบอลเนี่ยก็สามารถติดตามเชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันได้นะครับ ส่วนโปรแกรมถ่ายทอดสดเนี่ยถ้าผมได้ข้อมูลมาเนี่ยก็จะถือโอกาสนะครับ อัปเดตผ่านทางแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้รวมถึงช่องทาง channel ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทาง YouTube นี้นะครับ ก็จะอัปเดตเลยว่าถ่ายทอดสดทางช่องทางไหนนะ เพื่อให้แฟนบอลไทยที่ชมอยู่ทางบ้านได้รับชมถ่ายทอดสดกัน แต่เชื่อว่าฝ่ายจัดนะฮะรวมถึงกกทเนี่ยจะมีการประสานเพื่อถ่ายทอดสดการแข่งขันแน่นอนครับ ก็มีทางช่องฟรีทีวีและหลายช่องครับ ตอนนี้ก็เป็น รับหน้าที่ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ซึ่งมีโปรแกรมเนี่ยผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับผลงานของทีมฟุตซอลชายในการแข่งขันซีเกมนะครับที่จัดมาทั้งหมด 4 ครั้งนะครับในรายการฟุตซอลซีเกมนะฮะก็มีปี 2007 นะครับ 2011 2013 แล้วก็ 2017 นะครับก็ทีมชาติไทยเนี่ยก็สร้างผลงานยอดเยี่ยมครับคว้าเหรียญทองมาครองได้ทุกครั้งทุกสมัยนะครับ ครั้งนี้ 2021 เนี่ยก็มาร่วมส่งใจเชียร์นะครับฟุตซอลทีมชาติไทยชายของเราครับให้คว้าแชมป์นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็คว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการนะครับทั้งชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็รายการอุ่นเครื่องนัดพิเศษที่ประเทศไทยนะครับภายใต้การคุมทีมของคาร์ลอสเซซ่านะครับมาดูความคิดเห็นนะฮะของทางคาร์ลอสเซซ่านะครับกุนซือฟุตซอลไทยนะครับก็ได้บอกหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อออกมานะฮะก็บอกว่าเราทำงานกันอย่างหนักครับแบบต่อเนื่องนะฮะเราทุกคนต้องการที่จะคว้าเหรียญทองซีเกมนะครับมาฝากแฟนฟุตซอลไทยให้ได้นะครับทุกคนก็ผ่านประสบการณ์ต่างๆ มากับสถานการณ์จริง อย่างในการแข่งขัน AFF มาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะพยายามสานงานต่อด้วยการนำความสำเร็จกับเหรียญทองซีเกม 2021 กลับประเทศไทยให้ได้นะครับ ขณะที่ทางคุณสุทินบัวตูมครับผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็บอกว่าผู้เล่นชุดสุดท้ายเป็นการตัดสินใจของโค้ชคาร์ลอสเซซ่าครับซึ่งเขาเลือกผู้เล่นได้ตามหลักการที่ว่า put the right man on the right job นะฮะก็คือการเลือกคนที่เหมาะสมให้ทำงานที่เหมาะสมนะครับเราได้เห็นฟอร์มการเล่นของผู้เล่นสายเลือดใหม่นะครับของทีมฟุตซอลไทยชุดนี้มาแล้วในรายการ AFF นะครับพวกเขาเป็นนักสู้หัวใจเกินล้าน พวกเขาพร้อมสู้เพื่อประเทศไทย ทุกคนเล่นเพื่อธงชาติไทย และเพื่อแฟนกีฬาไทยทั้ง 70 ล้านคนนะฮะ โดยตนในฐานะผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับนักเตะชุดนี้ พร้อมฝากกำลังใจไปให้นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนที่ไปเล่นเพื่อประเทศไทยนะครับในการแข่งขันซีเกมส์ 2021 นะครับก็แฟนบอลไทยนะฮะก็สามารถติดตามชมและเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยกันได้นะครับรวมถึงกีฬาชนิดอื่นๆครับทั้งฟุตบอลชายวอลเลย์บอลนะครับก็แน่นอนว่าไทยเราเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันมาฝากแฟนกีฬาชาวไทยอย่างแน่นอนนะครับก็วันนี้เพจฟุตบอลไทยซายดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ